วกเราหลามกบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องหลามกบนะโอเควันนี้เรามีตัวละครใหม่ใน g m o d เว้ยเจ้ากบเฮ้ยจริงเหรอแล้ววันนี้นยเป็นพิธีกรแทนฉันเหรอเนี่ยใช่จะเป็นพิธีกรนะฉันยึดช่องนี้แหละโอ้โหช่องลมจมแน่นอนด้วยตัวละครใหม่ก็คือชิมนี่เฮดนะครับโอ้โหอะไรเงี้ต่อเอก ก็แสดงมันให้ดูไงเอามันไปสู้กับสัตว์ประหลาดโชว์ไงเออไปกันเลยเ <c oughs> ละนนี่ก็คือชิมนี่เฮดน,นะคะอ้อดูตัวมันสิวู้ฮู้อ,อ,อะไรมันหัวมันคืออะไรวะเนี่ยมีไฟเหมือนแบบไฟประทุกออกมาไฟสีเขียวแล้วก็มีมือ,อ,อด้วยไฟสีเขียวเนี่ยคือตดนะเจ้ากบโอ้โหชาว่าไม่ใช่เราฉลามเนะี่ยอย่ามั่วสิเอาล่ะโอ้แล้วมือนี่ทุกคน หมือนจะเป็นมือวิญญาณเลยนะครับนี่โอ้โหดูหน่ากลัวมากๆเลยถ้าเราเข้ามาใกล้ๆทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้า,าอยู่ไกลๆนี่จะเป็นเหมือนประมาณว่ามีมือออกมาจากควันแนะชาลามดยสโโิโออย่างกับรดไฟนี่จะกบแล้วก็บนอกเนี่ยจะมีตุ่มสีเขียวแปะอยู่นะโอ้ยสิวขึ้นลาแล้วปะ่ะเนี่ยไม่ใช่มันอาจจะเป็นหัวใจไง,งโอ้ถ้าเกิดว่าเราเปืนยิงใช่ไหมอุ้ยอุย้ยมีไฟลุกด้วยเอ๊มีไฟสีเขียวมาท่วงมาโอ้โ โอ้หหโหโหเกินอฉัอ <c oughs> นว่าเราเอามันมาสู้กับศัตระหลาดดีกว่านะเอ้ยแล้วเราจะเอามาสู้ตัวอะไรดีเก็ <g ül> <g ül> ต้องเฮ็กซ์พอร์ตไงเฮกส์ <g ül> <g ül> <g ül> อร์ตแล้วแหละโอเคไปดูกันเลยทุกคนเออลืมบอกไปคุณผู้ชมตัวนี้มีเวนะ <g ül> อร์ชั่นโกด้วยนะโอ้โหดูเวอร์ชั่นโกดีมันทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นปสีเขียวแล้วนะเนี่ยยังกระป่อยสารพิษเน่ย <g ül> <g ül> โอ้โหเออน่ากลัวจริงทุกคนตัวนี้จะกบลองดูเลือดดี อันนี้เป็นตัวธรรมดานะทุกคนตัวธรรมดามีเลือด4ี่หมนดส่วนตัวโกดนี่มีเลือด4ี่หมนเหมือนกันนะทุกคนเท่ากันโอ้แสดงว่าต่างกันแค่ความสามารถสินนะโอ้ยถ้าเกิดว่าชิมนี่เฮดเนี่ยพัฒากับเฮดกซ์พอร์ตตัวไหนจะชนะกันแน่สงสัยใช่ไหมเราโอ้ได้เวลาสู้แล้วทุกคนโอ้ยเฮดกซอร์ตโดดหนีเฮ็กซ์พอร์ตกระโดดขึ้นมาชิมนี่เฮดเข้าไปต่อยโอ้ตัวเป็นไฟมาไฟเขียวกับไฟแดงพกสนกสอ้เออมันเป็นเหมือนแก๊สแลยนะสีเขียวนะ เออแก๊สต,ตดไงเจ้า,จาก,กรโอ้โหยังไม่เลิกกันตดอีกมีต่อยต่อยอยูอย่เสียงต่อยเอา่าใจอุ้ยโอ้โ,อโหเรียบร้อยทุกคนเฮกซ์สปอร์ตเป็นฝ่ายชนะไปโอ้โหทำไมสีแล็บอ่ะรู้สึกว่าไอเนี่ยไอสารสีเขียวจะสร้างดาเมจด้วยนะถ้าไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ อุ้ยยังโหเลยเชืว่าน่าจะเป็นพิษแน่เลยวะงั้นคราวนี้จะเอามาสู้กับไฟจราจรดูนะครับโอ้ลักษณะตัวนี่คือคล้ายกันเลยนะแต่ว่าไฟจราจรนี่ตัวจะเตี้ยกว่านะครับอ้าวอ้าวมันเป็นพันธมิตรกันแหละไหนเราอุ้มไปหาสิเป็นพันธมิตรกันจริงหรือเปล่านี่เลยมันไม่ทําร้ายกันอา้วไฟมาจากไหนวะเนี่ยอ้าวนั่นดิไฟมาจากไหนเนี่ยมาดูมันสู้กันเลยทุกคนอ้อยต่อยไปดิเออ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เอ้ยทำไมไฟไหม้วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหยโอ้ต่อยยังเมามันเอ้ยเกี่ยวไปนู่นเปี่ยวไปยังไกลเลยโอ้ยเกือบออกนอกโลกแม่อุ้ยทีไบดีเออต่อยทีจะกระดูกหักไปไหนฮะตัวพร้อมเหลือเกินโอ้โยใครจะชนะกันแน่วะเนี่ยงทำไมมันสูสีขนาดนี้ชารล็อคิดว่าตัวไหนชนะเอ่อจะคิดว่าตัวตัวใหม่นะชิมดี้เฮดนะ โอ้ยตัวนี้ชนะนะทุกคนครั้งนี้จะเอามาลองประทะากับคุณแม่นะครับโอ้ยคุณแม่นี่มีความตัวใหญ่มากทุกคนแต่จะแพ้คุณลูกหรือเปล่ามาดูเลยดีกว่านะครับเอ้ยหรือว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันว่ามันเลยไม่สู้กันเอ้ยน่าจะใช่นะสายพันธุ์เดียวกับพวกเป็ดหัวลำโพงหรือเป็ดหัวไฟจราจรนะนะมาดูทุกคนโอ้โหโอ้ยโอ้ปิวปิวปิว อาลาดต่อยกันมาเลยมาดูซิคำว่าเจ้าชิมนี่เฮจะสู้ไหวหรือเปล่าอู้หูนสีเขียวอุ้ยหอมฉุยโอ้อุยเฮ้ยไปไม่ไหวไปไม่ไหวมีพนแก๊สอุ้ยระเบิดควันคุณแม่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่าฉันไม่มีจมูกสูดแก๊สไม่ได้โอ้ยดูทุกคนโอ้ยบุญบล็อกปิวไปไกลเหลือเกินนี่วิ่งเข้ามาอือกระทืบขาแขนแขนอือต่อยเลยตกเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยมีพลังมาครับ ตายแล้วทุกคนชิปนี่เฮ็เราก็อย่างว่าแหละดูคุณแม่ก็ตัวใหญ่ต้องเยอะพลังก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วมาหลังจากเจอคนมาเยอะแล้วเจอกับรถไฟหน่อยเป็นไงเมื่อกี้คือเจอกับคนใช่ไหมฮะคนตรงไหนวะเมื่อกี้มาเลยชิปนี่เฮ็จะนั่งรถไฟไปนครสวรรค์หรือเปล่าต้องมาดูกันโอ้โหโอ้ยคือตอนนี้โทมัสยังไม่โกรธนะฮะก็เลยยังไม่แปลงเป็นว์ปราดเออโทมัสบอกว่าอุ้ยแค่นี้แค่สกิดจะทำอะไรทันไม่ได้หรอกแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าววิ่จับลมควันเลยมเมื่อกี้เฮ้ยมันจับข้อป่องเหรอเออ <_ EN> โอ้ยโทมัสไม่นะไม่นะ<า> <_ EN> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโทมัส<_ EN> <_ EN> ทีนี้จะมาลองเจอกับสติงยูไรฟอร์มบ้างนะ <c oughs> สติงนิวไรฟอร์มเว้ยออานิวไรฟอร์มรอ๋อโหยโทษทีพูดผิดแม่ตัวมันไม่น่าจดจำอ่ะลืมเลย <c oughs> รู้สึกว่าพลังของตัวนี้มันจะแบบเป็นแสงสีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฉ <c oughs> ลามนี่ความจำสั้นเนาะโอยก็ฉันมีเรื่องต้องจำเยอะนี่ไม่ได้มีแบบอยู่ไปวันวันเหมือนนายอะ่ะไมยดูโอ้ยพลังโคตรสวยเลยโอ้ยยิงแสง ออโอ้ยอโลลาปล่อยแสงสีฟ้าไปนะฮะทำลายดวงตาเอ,อ้ยชิมนี่เฮดเข้าใกล้ไม่ได้เลยเ,ออเข้าใกล้ไม่ได้เลยทุกคนชิมนี่เฮดไอกระจก <c oughs> ไ,ไอกระจก <c oughs> สังเกตพื้นนะฮะนี่คือพื้นพิษนะทุกคนถ้าเกิดว่ามีคนไปเหยียบเนี่ยตายได้เลยนะครับไอเจ้าปลาหมืกนี่คือไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้เลยเดี๋ยวลองดูเลือดทุกคนตอนนี้เลือดชิมนี่เฮดเหลือสองหมื่นสามนะครับเลือดของสเต็งนิวไลฟ์เอร์อเออเออ,เอ,อ,เอ,อไม่นะ <c oughs> โดนแล้ววะเนี่ลูกหลงไงพื้นนี่ห้ามเหยียบเลยนะครับลอยบนฟ้าดีกว่าถ้าเหยียบไปเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเรียบร้อยตัวนี้คนโคตรตึงอะ่ะต่อไปเราจะเอาไปประทะกับบ้านกันนะครับเจ้ากบคิดว่าเราจะรอดไหมฉันคิดว่าเราไม่รอดไหมเพราะอะไรหรือไงเพราะพ,พื้นมันเป็นพิษไงแต่บ้านนะเราคือบ้านนะเว้ยเราอยู่ตรงกลางบ้านก็ได้โอเค,เออเคงั้นฉันก็จะคิดว่ารอดแล้วกันอโอเคงั้นก็ไปกันเลยไปกันเลยโอ,โอ้โหทำไมนายไม่ค่อยมีอะไรพูดเลยนะ จะไปอย่างเดียวเลยนี่จันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะไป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 เนรื่องไมเหึ่งเดี๋ยวจันหาอะไรพูดกันเจ้ากลับมากลับมาไอ้จันว่าเราก็รอดแน่นอนแล้วนะก็บอกเรามันแก่ไปเถอะไปเออรอดใช่ไหมคุณผู้ชมรอดเนาะไปแล้วนี่ก็คือบ้านแรกของเรานะจะกอบโอเคบ้านเดิมนะครับ โอเคสวยง,งามไปเข้าไปอยู่ด้านในดีกว่าและนั่นก็คือชิพที่เฮดนะครับก็จะเป็นตัวที่มาฆ่าพวกเรานะเจ้ากรอบรับมาทุกคนโอ้ยมันมมวิ <c oughs> น่งมามันวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ยเฮ <c oughs> ้ยเฮ้ยเฮ้ยสริษเฮ้ยรู้สึกว่าไอตัวนี้มันมีพลังไฟด้วยไหเนี่ยควันของมันทําให้เกิดไฟได้หรือเปล่าแบบเป็นแก๊สอะไรอย่างงี้ว้าเกิดไฟแล้วตาเกิดมาแล้วตาหรือว่าสารพิษมันแบบว่าถูกปล่อยทั่วโลกไหม โอ้ดูตายรัวๆเลยอ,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 อือไม่เอือ,อ,อและครั้งนี้นะครับเราจะเปลี่ยนไหมนะครับมาเป็นอยู่2บ้านเลยนะครับ คนละบ้านเลยเฮ้ยปกติเราจะอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคระนี้เราจะอยู่คนละบ้านเลยใช่ฉลามนายเลือกบ้านไหนอะให้นายเลือกก่อนเลยดีกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องเลือกบ้านสูงดีเพราะว่าฉันเป็นคนชั้นสูงไงโอ้ยนายนี่นะโอ้โหดูถูกฉันละเกนเออแกไม่รอดแน่อย่ามาพูดใกล้ฉันฟันก็ไม่แปลงโอ๊ยเดี๋ยวฟันฉันขาวนะดูดิแต่ฟันห่างมากเลยไปจัดฟันเลยไหมเอาไรแยกบ้านกันอยู่เลยไปฉันอยู่บ้านตรงนี้ก็ได้แต่ฉันเชื่อว่าบ้านฉันแข็งแรงกว่าเว้ยเป็นปูนผมได้ทําการตั้้้งงกลอไทคน เพื่อที่จะได้ดู2บ้านเลยนะครับมาดูซิว่าบ้านไหนจะรอดบ้านไหนจะไม่รอดฉลามรีบขึ้นเลยเร็วดิใช่กำลังขึ้นลิฟต์อยู่นายรีบขนาดนั้นเลยเจะกรอบถึงพรุ่งนี้มันเนี่ยฮะลิฟต์เนี่ยจื้อฉันไตรั้วขึ้นไปก็ได้ว้าชัวว้าชัวว้าโย่เย่มาแล้วตอนนี้ผมน่าอยู่ได้มากเลยทุกคนไปกันก่อนเนี่ยเฮ้ยเฮมันเดินมาทางบ้านฉันมาเฮ้ยเนี่แน่ก็เลยขึ้นเฮ้ยมันพ่นแก๊สพิษมันพ่นแก๊สพิษเออใช่ทุกคนนี่มันพ่นแก๊สพิษโอ้แล้วมันก็เหยยยีบผมตาไปแล้วทุกคน โอ้ผมเดสมอเล่แล้วแล้วบ้านต่อไปบ้านฉลามฉลามระวังเอ้ยทำไมไฟมันเป็นสีอ้ทำไมเป็นอ้วิ่งชนบ้านเลยดูดูๆูฉลามจะรอดหรือเปล่ามาดูกันโ <c oughs> อ้ยทุกคนดูสภาพบ้านนะครับไม่รอดทั้งสองเลย <c oughs> ดูบ้านฉลามสิกลายเป็นไม้จิ้มฟันเลยนะสองบ้านนี้คือบ้านท่าให้ตังงเราทุกคนฉลามน่าจอยู่บ้านไหนสองบ้านนี ฉันจะอยู่บ้านขวานะมาดูทุกคนว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับบ้านสองบ้านนี้นะครับเฮ้ยทำอะไรอะ่ะแกแค้นนะ่ะเอาสกักทีโอ้ยเอาว่ะอะ่ะฉลามแล้วข้อคนละบ้านกันเลยดีกว่าบ้านฉันก็จะเปิดประตูย่างนั่นนะอเอเปิดไปไบายเจ้า <c oughs> จกบับงว่านายจะรอดนะ <c oughs> นายก็เหมือนกันว้ยอะ่ะทุกคนมาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะรอดกันหรือเปล่ากับสองบ้านนี้ดูกันในภายนอกนะฮะ้วดูฉลามกับลงบังคับอะไรอยู่วะเนี่ยเออต่อสู้ ต้องต่อสู้ต่อต้านแม่ถ้าไม่อยากตายมาดูกันเลยเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพข้างในนะครับแต่ว่าเราจะเห็นจากข้างนอกมาดูกันเลยครับว่าเราจะรอดหรือเปล่าสองบ้านนี้บาา้านทําแม่ตายของเรามันวิ่งมาเอ้ยมันวิ่งมาทางเอ้ยมันวิ่งมาหาในก่อนฉลามโอ้โหตายทันที <c oughs> โอ้โหไม่ต้องรอช้าเลยต่อไปคิวชั้นเลยเฮ้ย้ยเดะทำไมมายืนนิ่งตรงชั้นมาเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยรอด ใครจริงดีลอานะชินนี่เฮดค่ามันเลยโอ้โหดูดิอิช้าเมาอีช้าเมาเธอไปจริงเออสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นแบสนุกไหมนเป็นพิธีกรนาอย่าทำเสียงเหนื่อยสิว่าล้วต้องตื่นเต้นตลอดเวลาโอเคแปบนึงนะโอ้ยเสียมารยาทมากโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะคอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงทุกคนสนุกหรือเปล่าเดี๋ยให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่าว่าเวลาฉลามเป็นพิธีกรนี่คลิปสนุกหรือเปล่ากดดูก็จะโคตรสนุกมากเลยครับฉลามกบออกไปเหลือแค่ฉลามคนเดียวก็พอเปไงใครสนใจปลูกต้นไม้ก็สามารถสมัครชิกสมัครสมัครชิกเลยโอเคนะครับใครสนใจปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับสามสิบห้าบาทราคาเดียวไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่แล้วทุกคนแล้วมีอะไรอีกนะนายเนี่ยไม่มีอะไรเร้ยวนายพูดแบบว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย